โอ้ นี่วิ่งขึ้น นี่อันนี้ขึ้นจริงๆอันนี้ของจริงละ สวัสดีเพื่อนๆชาว Xseed ทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาหาสมบัติกันนะครับด้วยเครื่องหาสมบัติของผมอันนี้ซื้อมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วแหละนะฮะก็จะมาลองใช้กันดูนะนี่คือเครื่องนะฮะเครื่องที่หาสมบัติในวันนี้นะครับก็จะมีอยู่แค่สามปุ่มนั้นเป็น power เปิดปิดใช้ถ่านสองก้อนนะฮะเก้าโวลต์อันนี้ก็เป็นตัวน่าจะเป็นสัญญาณไม่มีอะไรมากประกอบกันมาแล้วเป็นแบบนี้ <laughs> ไอ้ตรงนี้คือตัวหาสัญญาณเดี๋ยวลองทดสอบดูก่อนถ้ามันมีเสียงคือมันจะเจอโลหะนะครับนี่ นี่นะเจอโลหะ นี่อย่างเงี้ยตึ๊ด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 อย่างเงี้ยคือตรงเนี้ยมันมีโลหะอยู่ก็คือไอ้แผ่นปูนตรงเนี้ย ก่อนเทปูนตรงเนี้ยนะครับมันจะมีพวกเหล็กเส้นป่ะเดี๋ยวเราไปดูในสวนกันดีกว่าว่าเราจะมีสมบัติตรงไหนบ้างนะครับอ่ะทดสอบก่อน นะไปหาสมบัติกันตอนนี้ ก็คือค่อยๆแกว่งไปเรื่อยๆถ้ามันมีเสียงตึ๊ดนึงอ่ะตรงนั้นอ่ะคือมีโลหะแล้ว อ่าครับผมนี่ ลองดู แกว่งกันไป เผื่อเจอสมบัติ ถ้ามันมีสักติดนึงอ่ะนั่นน่ะ นี่นะมันเหล็ก เหล็กเห็นป่ะอันนี้คือเหล็กเหล็กจะเจอโลหะอย่างนี้นี่เห็นป่ะตึ๊ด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 นี่มันก็ต้องเจอนะครับ หึเนี่ยเจอฮะ นี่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  แบบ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  แถวนี้มีนี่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  เดี๋ยวหาก่อนตรงนี้มีอะไร นะครับผม โอ้ นี่ไงเห็นป่ะมันเมื่อกี้มันดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดดึง เราได้เหรียญบาทมันหนึ่งเหรียญนะก็ทำหล่นไว้ไม่รู้ นะฮะนี่ มันจะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดนิดนึงนะเราก็หาตรงนั้นเลยแสดงว่าตรงนั้นมันมีนะครับ เรียบร้อย เฮ้ยตรงนี้มีเหรอ นี่ <laughs> ได้แล้วนะฮะหนึ่งเหรียญนะครับสมบัติวันนี้บาทหนึ่ง <laughs> ส่วนเบลเลอร์เบล่าเผื่อมีใครฝัง เขาเรียกว่าฝังทองฝังเงินไว้นะ ต้องค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นพื้นที่กว้างมากนะดูดิ ก็เป็นพื้นที่ที่อย่างที่เคยทำคลิปไปนะฮะพื้นที่เป็นพื้นที่เก่าแก่สมัยปู่แล้วก็พ่อของรุ่นปู่แล้วแถวนี้มันเป็นคลองสำหรับเรือขนส่งสินค้านะครับเป็นพื้นที่โบราณนะฮะเอาจริงๆก็คือถ้ามีสมบัติก็คือเนี่ยตรวจเจอก็คงคงได้ของที่ล้ำค่าแน่ๆ <laughs> อาจจะมีการขุดหลุมฝังไหฝังทองฝังเงินไว้นะสมัยก่อนนะถ้าเจอขึ้นมานี่เนี่ยสุดยอดไปเลยนะฮะพื้นที่บ้านผมไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาว่านะนี่หาที่บ้านตัวเองนะครับ ลองดูลองดูเผื่อเจออีก มันต้องค่อยๆหาเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีนะฮะตรงนี้มีจุดหนึ่งนะตรงนี้นะ เจอจุดหนึ่งนะนี่นะเราได้สัญญาณตรงนี้นะฮะนี่ตรงแถวนี้ นี่ แถวนี้ เดี๋ยวเราลองขุดดูก่อนนะเพราะว่ามันได้สัญญาณตรงนี้จริงๆนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะครับ โอ้ดินแข็งมาก โอ้ ต้องลองวัดอีกทีหนึ่งก่อนนะ สัญญาณหายไปไหนแล้ววะ ฮะ ดังอยู่ละแวกนี้นะฮะเอาใหม่ ขุดมาขุดมา ปึ๊บ เป็นดินแข็งอ่ะอันนี้คือดิน อันนี้มันคือดิน ดินสมัยก่อนเลยนะครับผมไม่ ไม่ได้เอามาถมทีหลังนะนี่ดิน ตั้งแต่ยุคเก่าๆเลยนะ ฮึบอ่ะ ฮึบ ฮึบ จริงๆมันต้องมีตัวจี้อันหนึ่งนะแต่ว่าไม่มีนะฮะ มันอยู่แถวๆนี้แหละ อยากรู้ว่ามันจะหาโลหะหรือหาขุมทรัพย์ได้จริงหรือเปล่านะครับ ต้องลองดู เอาใหม่หาใหม่ โอ้ยอันนี้ลุ้นหน่อยนะ เงียบแล้วเว้ยเฮ้ย เอาละ ลองดูปึ๊บอืม อืม ถ้าเจอโลหะโลหะสักชิ้นหนึ่งก็แสดงว่าเครื่องทำงานได้ดีอยู่นะครับผม แต่ถ้าขุดแล้วไม่เจอนี้ อาจจะ <coughs> เฮ้ย เจอตะปูสักชิ้นหนึ่งก็ยังถือว่าตรวจเจอนะ อืม อืม โอ้ย อึ๊บ อึ๊บว่ะ โอ้ โอ้ ขยายวงกว้างอะ เดี๋ยวเรามาทดลองกับกำไลของผมก่อนนะ ถ้าสมมุติว่าเราเจอโลหะนะฮะ เราจะเจอกำไลของผมนะ ถ้าเจอโลหะมันจะต้องมีเสียงนะ เห็นไหม นะฮะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าสมมติเราเจอของที่อยู่ใต้ดินที่เป็นโลหะนะครับ มันก็จะมีเสียงขึ้นอย่างนี้นะครับผม นี่ก็ทดลองให้ดูก่อนว่ามันใช้งานได้นะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปที่ดินเปล่าๆอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีเสียง เห็นไหม ถ้าสมมติมันไม่มีโลหะใต้ดินนะฮะ ต้องค่อยๆไปช้าๆ เพราะดินมันแข็งอ่ะ น่าจะถ้ามีโลหะอาจจะลึกอาจจะตรวจสัญญาณไม่เจอ นะครับผม นี่ฮะ นี่ นี่โลหะเหล็กเนี่ยนะ ขึ้น ขึ้นสิบเลยเห็นไหมเหล็กแท่ง นี่คือเหล็กเอ่อมีเหล็ก นี่ โลหะ นะครับ อันนี้คือเหรียญบาท เหรียญบาทก็ขึ้นนะนี่ แต่มันจะอ่อนหน่อย นะขึ้นอยู่ นะครับขึ้นอยู่ ก็เท่ากับว่าเครื่องใช้งานได้นะฮะตรวจจับโลหะได้จริงแต่ก็ต้องรอดูในดินนะเมื่อกี้ผม เจอไปอันนึงขุดยังไม่ยังไม่เห็นโลหะเท่าไหร่นะไม่แน่ใจว่า มันอยู่ตรงไหน เนี่ยผมลองดูก่อน มันตรวจไม่เจอละ เมื่อกี้มันร้องนะ เพราะว่าถ้าถ้ามีมันจะต้อง ร้องอีก เดี๋ยวเราไปหากันอีกสักนู่นนะสุดนู่นแล้วกันสุดตรงนู้นแล้วกันนะฮะพื้นที่บ้าน โอ้ โอ้ เฮ้ยอันนี้มีตรงนี้มี แรงเลยแรงเลย เอออันนี้ต้องเป็นเหล็กใหญ่ๆแน่ๆตรงนี้นะฮะนี่ตรงนี้ตรงนี้ว้าว นี่วิ่งขึ้น นี่อันนี้ขึ้นจริงๆอันนี้ของจริงละ อันเนี้ย ขึ้นแรงด้วย ต้องดูมีโลหะตรงนี้นะฮะเดี๋ยวก่อน ละแวกนี้นะ นี่ตรงนี้โอเค โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาขุดดูกันก่อนตรงนี้มีโลหะแน่นอนนะครับมันดังมากด้วยน่าจะ ชิ้นใหญ่อยู่เหมือนกัน อืม อ่า ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ เอาจริงนะนี่นะเจอตะปูโอ้ย เจอไส้เดือนเว้ยเฮ้ย เราเปิดหน้าดินก่อนนะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่า โลหะนี่เปล่าวะ มันดังจริงเมื่อกี้ตรงนี้ตรงนี้มันดังมาก อึ๊บ นี่ถ้าเจอทองแท่งนี่รวยเลยนะฮะบอกคำเดียวแต่ขอตรวจอีกทีนึงก่อน ไปไหนแล้วล่ะ ฮะ ฮะ อยู่ในดินเหรอ แล้วกันนะ เมื่อกี้มันดังมากเลยนะดังแบบจี๊ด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 เลย ไม่มีไม่มี เออ เจอแร่เหรอ ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ เมื่อเราขุดออกมาแล้วอยู่ในดินนี่นะฮะ คือมันร้องอยู่ตรงเนี้ยแต่จะดูก่อนนะ อ๋อเจอจริงๆครับพี่น้องเพื่อนๆ เจอจริงๆมันเป็นตะปู โอ้ เจอโลหะจริงๆนะ อันนี้เจอจริงๆนะพอเอาออกมาแล้วมันหมดแล้ว นะครับโอ้เพราะว่ามันเก็บสัญญาณโลหะจริงๆนะครับตะปูวันหนึ่งนะขุดมาเจอตะปูด้วยนะครับแสดงว่าเครื่องนี้ใช้งานได้จริงๆนะ โอ้สุดยอดอย่างนี้ก็มีลุ้นละ <laughs> นี่ครับ เราเจอตะปูครับหนึ่งอันนะฮะในดินนะครับนี่ก็คือการค้นหาสมบัติที่ความน่าจะเป็นไปได้อาจจะมีแล้วตะปูมันดังมากเลย นี่ นี่ นี่พอเป็นโลหะตะปูที่ดังเลยนะฮะหาสมบัติได้อันนี้เดี๋ยวต้องลองหาไปเรื่อยๆก่อนนะ เราเจออีกอันนึงครับนี่ตรงนี้ อันนี้ขึ้นสิบเลย นี่นี่ตรงนี้แรงด้วยสัญญาณแรงเลยนะฮะ เอาละ เราเจออีกหนึ่งที่นะครับเดี๋ยวเราลองขุดดูพร้อมๆกันก่อน เราเจอกันอีกหนึ่งที่นะฮะตรงนี้นะฮะเนี่ย นี่ตรงนี้ นี่แถวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองขุดดูกันก่อนนะฮะว่าเราจะเจออะไรอีก อ่ะ โอ้ ไม่ต้องขุดแล้ว <laughs> เจอตะปูอีกแล้วเนี่ยโอ้จริงๆเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวเอาตะปูขึ้นก่อนเมื่อกี้มันดังมากตรงนี้ หมดหรือยัง อ๋อไม่มีสัญญาณแล้วจริงๆด้วยนะครับหมดแล้วจริงๆด้วย สัญญาณหายแล้ว ว้าว ถือว่าเครื่องใช้งานได้นะครับผมวันนี้ก็เอามาทดลองให้ดูกันก่อนนะฮะในพื้นที่บ้านผมนะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เอาเครื่องมือการหาสมบัติการหาโลหะมาให้เพื่อนๆดูกันก่อนว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่าแต่ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะฮะเราจะพาเพื่อนๆไปตามสถานที่ต่างๆนะฮะเอาเครื่องมือเนี่ยไปหานะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าอยากให้ทำอีกนะฮะตรวจจับโลหะได้จริงๆบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับผม